สวัสดีจ้า พวกเรามาจากโรงเรียนพุทธศาสน์โกศล วัดวังยาว วังยาว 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 เด้อจ้า มื้อนี้พวกเฮาสิไปถ่ายทำวิดีโอเรื่อง ทางฝันไกล กินใจใส ไร้ภัยยาเสพติดเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า
ความฝันของฉันคืออยากสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ประเทศจีน แต่จะไปให้ถึงตรงนั้น ฉันต้องเลือกทางให้ถูกกับตัวเองสิ
เฮ้ยออเป็นไงบ้างช่วงนี้ดูเหนื่อยๆนะ
อ๋อช่วงนี้ยุ่งๆอ่านหนังสือเตรียมสอบ
โอเค แกมีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
เฮ้ยออมได้ข่าวว่าจะไปสอบชิงทุนเหรอ
ใช่
เรามีตัวช่วยให้แกนะ นี่รับรองแกสอบติดแน่นอน
มันจะดีเหรอ
ดีสิ
อ๋อ มันคือของดีเลยนะ แกลองสิ มันจะดีเหรอ ดีสิ
เฮ้ยแกอ่านหนังสือไหนแล้วออม
ช่วงนี้เพลียๆฉันอาจจะเป็นป้าอยู่แล้ว พวกแกจำให้สิ่งนี้กับฉันมาจำบอกว่ามันจะทำให้ฉันสอบผ่านอะ
มันจะดีเหรอ แกสอบเองไม่ดีเหรอ
ใช่แกแกอย่ายุ่งกับสติดเลย
ใช่ ฉันจะยืมมันด้วยลำแข้งของตัวเอง ฉันจะไม่พึ่งพาสิ่งพวกนี้
เยี่ยมแกทำได้ เฮ้ยแกห้องนี้ทำไงอะ
ทำอันนี้
เฮ้ยพวกแก ฉันมีข่าวดีจะบอก
อะไรเหรอแก
ฉันสอบติดแล้วนะ ขอบคุณนะที่พวกแกเตือนฉันในวันนั้นน่ะ
มันไม่ได้กับฉันเลย
ใช่ มันไม่เกี่ยวอะไรพวกฉันเลย แกสอบติดเอง
ขอบคุณนะ จากการไปสอบชิงทุนในครั้งนี้ทำให้ฉันรู้ว่าความพยายามและความตั้งใจทำให้ฉันมีทุกวันนี้ได้ ถ้าวันนั้นฉันลองในสิ่งที่จอมและปอให้มา คงไม่มีวันนี้ เพียงเพราะคิดว่ายาเสพติดสามารถช่วยทุกอย่างได้ จุดจบของจอมและปอคือ การได้ใช้ชดใช้กรรมในสิ่งที่ตัวเองทำ
จบไปแล้วเด้อ ข้อคิดมื้อนี้คือ ทุกคนมีฝันที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจงฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง โดยไม่พึ่งยาเสพติด แบบหนูออมในเรื่องนี้กันนะจ๊ะ บ๊ายบาย